มีพญายักษ์นามว่าวิรุฬหกเดินทางขึ้นไปเข้าเฝ้าพระอิศวรในรอบเจ็ดปีโดยในทุกๆก้าวที่เขาเดินขึ้นเขาไกรลาสวิรุฬหกก็จะตั้งใจก้มกราบบันไดของเขาไกรลาสทุกขั้นจนกว่าจะไปถึงที่ประทับของมหาเทพ แต่ในขณะที่วิรุฬหกกำลังตั้งใจก้มกราบบันไดในทุกๆขั้นมันก็จะมีเสียงหัวเราะของตุ๊กแกที่ชื่อว่าสารภูดังมากระทบหูของวิรุฬหกเพราะเจ้าตุ๊กแกเนี่ยนะครับมันขบขันในการกระทำที่ไร้ประโยชน์ของพญายักษ์เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยพระอิศวรไม่ได้นั่งอยู่บนบัลลังก์แต่ยังคงนอนหลับอยู่เลยทำให้ในทุกๆขั้นบันไดที่วิรุฬหกก้มกราบเขาก็จะได้ยินเสียงหัวเราะของเจ้าตุ๊กแกเสมอ ไม่นานครับวิรุฬหกก็หัวร้อนโมโหจนทนไม่ไหวตัดสินใจถอดสังวาลหน้าของตัวเองออกมาแล้วก็ขว้างใส่เจ้าตุ๊กแกอย่างแรงอัดบี้ร่างของมันใส่กับเขาไกรลาสจนตายการโจมตีของวิรุฬหกเนี่ยแหละครับสร้างแรงสั่นสะเทือนมหาศาลและก็ทำให้เขาไกรลาสทรุดเอียงทันทีพระอิศวรที่กำลังนอนหลับอยู่อย่างสบายใจก็ต้องตกใจตื่นเพราะแรงสั่นและกลายเป็นผู้ประสบภัยบ้านเอียงอีกครั้งพระอิศวรไม่รอช้าครับเรียกเหล่าเทวดาให้มาช่วยกันดึงเขาไกรลาสให้ตั้งตรงอีกครั้งแต่คราวนี้นะครับเหล่าเทวดากลับไม่สามารถทำได้เพราะความเสียหายครั้งนี้มันหนักกว่าครั้งก่อนมากตอนนั้นเองล่ะครับพระอิศวรก็นึกไปถึงพญายักษ์ทศกัณฐ์ผู้มีพละกำลังมหาศาลพระอิศวรก็เลยส่งคนไปเรียกทศกัณฐ์ให้มาพบและก็ให้เขามาช่วยยกเขาไกรลาสดูหากว่าทศกัณฐ์ทำได้ก็จะตบรางวัลให้อย่างงามพญายักษ์ทศกัณฐ์เนี่ยไม่รอช้าครับแสดงอิทธิฤทธิ์ขยายร่างให้ใหญ่โตมโหฬารเท่ากับเขาพระพรหมแล้วใช้กำลังจากทั้งยี่สิบแขนของตนเองดันเขาไกรลาสจนมันกลับมาตั้งตรงได้เหมือนเดิม พระอิศวรเนี่ยดีใจมากเลยนะครับรีบเอ่ยปากถามพญายักษ์ทันทีว่าอยากจะขออะไรก็ขอมาได้เลย ตอนนี้เองล่ะครับทศกัณฐ์ก็เหิมเกริมขออะไรไม่ขอนะครับดันไปขอพระแม่อุมามาเป็นมเหสีของตนเองทำเอาพระอิศวรเนี่ยโกรธมาก